กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับผมนัทจาก Idealgroups Channel ครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มารู้จักกับแผงโซลาร์เซลล์รูปแบบใหม่นะครับ ที่เรียกกันว่า Solar Leaf หรือ Photovoltaic Leaf นะครับ แผงโซลาร์เซลล์รูปแบบใบไม้ เป็นการคิดค้นและออกแบบจากนักวิจัยของ Imperial College London ในประเทศอังกฤษครับ ซึ่งการคิดค้นแผงโซลาร์เซลล์รูปทรงใบไม้ครั้งนี้นะครับ เป็นการพัฒนาแผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และใช้วัสดุในการผลิตแผงที่มีราคาถูกลงครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ อย่าลืมเช่นเคยครับ ไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Ideal นะครับ แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันครับ การออกแบบแผงโซลาร์เซลล์รูปทรงใบไม้นี้นะครับ จะมีการออกแบบทั้งรูปทรงและรูปแบบการทำงานให้คล้ายคลึงกับใบไม้นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อนี้นั่นเองครับ ตอนนี้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใกล้เคียงกับทรงใบไม้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ประเภท Flexible Solar Panels ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เข้ากับรูปแบบของการติดตั้งบนพื้นผิวต่างๆได้โค้งงอได้ตามรูปทรงที่ต้องการนั่นเองครับ สำหรับแผงโซลาร์เซลล์รูปทรงใบไม้จะแตกต่างออกไปครับ โดยจะเรียกแบบทั่วๆไปว่า Photovoltaic Leaf หรือสั้นๆ พี วี Leaf ครับ ซึ่งเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่มีรูปร่างและการทำงานคล้ายกับใบไม้ โดยแผงโซลาร์เซลล์จะถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายใบไม้ที่สามารถทำการสะสมพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้เหมือนกับกระบวนการสังเคราะห์แสงในใบไม้ครับ โดยองค์ประกอบในการออกแบบนี้อาจประกอบด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยให้แผงโซลาร์เซลล์เก็บพลังงานได้มากขึ้น และนำมาใช้ในการส่งไฟฟ้าหรือพลังงานอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ยังช่วยลดความร้อนด้วยกระบวนการที่เรียกว่า transpiration คล้ายกับของใบไม้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้มากขึ้น โดยเป้าหมายของแนวความคิดนี้คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพครับ ในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์และลดความสูญเสียของพลังงานในกระบวนการแปลงพลังงานไฟฟ้านั่นเองครับสำหรับวัสดุที่ใช้ในการผลิตนั้นจะมาจากเส้นใบไฟเบอร์ ธรรมชาติและไฮโดรเจล ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น รวมไปถึงเทคโนโลยีที่คิดค้นนี้นั้นจะช่วยให้ตัวแผงโซลาร์เซลล์รูปทรงใบไม้สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับแผงโซลาร์เซลล์ที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปในปัจจุบันครับ นอกจากนี้นั้นวัสดุที่นำมาใช้ผลิตนี้จะมีราคาที่ถูกกว่าวัสดุที่ใช้ในการผลิตแผงโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันครับ ทำให้โดยรวมแล้วแผงโซลาร์เซลล์รูปทรงใบไม้จะมีราคาต้นทุนที่ถูกกว่า และสามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่านั่นเองนะครับ มาถึงตอนท้ายนี้ก็จะสรุป ห้า ข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์รูปทรงใบไม้นะครับ ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพในการสะสมแสงอาทิตย์ ก็คือจะมีวิธีการ คล้ายคลึงกับวิธีการของใบไม้ในการสะสมแสงอาทิตย์และแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์ให้ได้มากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับแผงโซลาร์เซลล์แบบเดิมที่มีการสูญเสียพลังงานในบางส่วนไป ถัดมาครับก็คือการลดความร้อนตัว Photovoltaic Leaf หรือ พี วี Leaf ตัวนี้นะครับ ใช้รูปแบบการทำงานที่คล้ายคลึงกับกระบวนการการส่งน้ำในใบของพืช หรือที่เรียกว่า transpiration เพื่อช่วยลดความร้อนที่เกิดขึ้นในแผงโซลาร์เซลล์ทำให้มีประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ อีกทั้งนะครับมีความหนาแน่นและความเบาร่วมกัน ซึ่งตัว พี วี Leaf ตัวนี้ครับมักถูกออกแบบให้มีลักษณะที่ว่าบางและเบา เพื่อเพิ่มความคล่องตัวนะครับในการติดตั้ง นอกจากนี้ยังทำให้เป็นไปตามการปรับรูปร่างหรือการใช้งานนะครับในบางพื้นที่ที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นครับ อีกทั้งวัสดุรูปแบบใหม่นะครับก็จะมีราคาที่ประหยัดและถูกลง ซึ่งวัสดุตัวนี้คือจะเรียกว่า natural fiber นะครับและ hydrogel ที่มีราคาประหยัดและหาได้ง่าย มีความคุ้มค่าสูงครับ และสุดท้ายครับก็คือช่วยสนับสนุนในการเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาด โดยการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น พี วี Leaf นี้จะช่วยให้ผู้คนหันมาสนใจในการใช้โซลาร์เซลล์มากยิ่งขึ้น ด้วยการลงทุนที่น้อยลง ผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้น และติดตั้งได้สะดวกกว่านั่นเองครับ กระผมนัทจาก Idealgroups Channel นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ เช่นเคยครับ ถ้าชอบอย่าลืม ไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Ideal Group นะครับ และพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปครับ สวัสดีครับ